สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้แอดมินจะมาเมาส์มอยศึกวันลุมพินีนัดยิ่งใหญ่นะครับ วันลุมพินีครั้งที่ แปดสิบเอ็ด วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ จะมีคู่มวยดีๆ ปรากฏออกมาอย่างมากมายนะครับ วันนี้ผมขอพูดถึงอีกคู่หนึ่ง หลังจากพูดคู่ทาเครุกับทางแบล็คแพนเทอร์ไปแล้วนะครับในคลิปที่ผ่านมา วันนี้ขอพูดถึงคู่ที่บิ้วกันมาตามเส้นทางเลยนะ ก็เรียกได้ว่าสมประสงค์ดังใจนึกของอีกฝ่าย และอีกฝ่ายก็ตกลงไม่มีปัญหา ก็มาดิครับไม่เคยเกี่ยงไม่เคยเลี่ยงอะไรใครอยู่แล้ว คนขอนั่นก็คือพลากุ้งรัสเซียนะครับ เป็นจอมรันของศึกวันลุมพินีที่ไต่เต้าขึ้นมาจนขึ้นวันใหญ่วันแชมเปี้ยนชิพ ก่อนขึ้นวันใหญ่นะครับ ได้ Request Order ขอเจอคนที่ชนะระหว่างกุหลาบดำกับทางน้องโอ ศึกวันไม่ยอมกดรับออเดอร์นี้นะครับ โดยส่งเมนูอื่นมาแทนนั่นก็คือส่งคนแพ้อย่างกุหลาบดำมาให้เจอ สุดท้ายไม่ได้ชกกันนะครับ แล้วก็กลายเป็นเสือแบล็กมาชก เคียมรันก็น็อกเสือแบล็กไปแบบสบายๆ และท้ายการชกนะครับ และคราวนี้พูดชื่อออกมาเลยว่าผมอยากเจอกับน้องโอ ซึ่งศึกวันก็อนุมัติให้เคียมรันเนี่ยขึ้นวันใหญ่ในไฟต์นั้นแหละ แล้วก็มีการกดรับออเดอร์เรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมจัดส่งพัสดุให้ถึงที่ตามออเดอร์เลย ศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนจะเจอกันอย่างแน่นอน โดยระหว่างทางก่อนการประกาศไฟต์เนี่ยทั้งสองคนก็โพสต์เป็นนัยยะนะครับ ตามที่แอดมินเนี่ยนำเสนอไปแล้วนะครับว่า ก็เมื่อวันพฤหัสที่ สิบแปด กรกฎาคมนะครับ เคียมรันนั้นโพสต์ก่อนนะครับว่าเขาดาว ยี่สิบเจ็ด กันยายน จากนั้นอีก สอง วัน วันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ น้องโอโพสต์บ้าง โพสต์ว่านับถอยหลังระเบิดเวลาได้มันพร้อมกันเร็วๆนี้แน่นอน แล้วสุดท้ายก็เป็นไปตามคาดนะครับที่บิ้วกันมาสักขนาดนี้แล้วเนี่ยก็เจอกันจริงแน่นอน จากนั้นนะครับเพจของน้องโอครับน้องโอ Channel เนี่ยก็โพสต์ได้น่าสนใจนะ แล้วก็ทำให้เราเข้าใจวิถีทางนักมวย ผู้ไม่มีข้อจำกัดข้อแม้ใดๆอย่างน้องโอมากยิ่งขึ้น สำหรับโอไม่มีอะไรง่ายอยู่แล้ว ยิ่งยากยิ่งมีค่า สนุกไปด้วยกัน ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ ก็เป็นการเชิญแฟนมวยนะครับให้มาร่วมเชียร์ให้ร่วมสนุกกัน ดูกันเป็นกีฬาอย่าไปซีเรียสกับผลแพ้ชนะ และในเมื่อคู่นี้นะครับจะเจอกันจริงๆแน่นอนถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด หรือว่าต้องมีการบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมถอนตัวกันไปก่อนเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะพูดได้ก่อนการเวลาจะมาถึงนะครับ นั่นก็คือผลงานของเคียมรันอมติตั้งแต่ไฟต์แรกในวันลุมพินีเลยนะ จนมาวันที่ได้รับการอนุมัติจรดปากกาเซ็นสัญญาขึ้นวันใหญ่ไฟต์ที่น็อกเสือแบล็กยกหนึ่งนะครับเคียมรันเนี่ยชกในวันเล็กมา แทบยังไม่โดนจังๆที่ใบหน้าบริเวณจุดสลบเลยสักครั้งนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องจริงที่ต้องพูดถึงเลย เขาแทบจะไม่โดนหมัดหรือว่าเป็นอาวุธหนักอื่นๆเลยนะฮะ ความไวในการ run step การถอยของเขาเนี่ยยากมากที่จะมีคนแตะต้องใบหน้าของเขาจังๆได้นะ แล้วก็ผมก็ต้องขอจินตนาการไปต่อนะครับว่า ระดับพลังหมัดของน้องโอเนี่ยสามารถกล่อมเคียมรันให้หลับได้ไหม ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าได้แน่นอนยิ่งนวมแบบนี้ในกติกามวยไทยศึกวันเนี่ยต่อยเข้าจุดโฟกัสจุดสลบเนี่ยเป็นใครก็ร่วงได้ แต่จังหวะจะโคนที่จะล็อกเรดาร์แล้วก็นำพาหมัดน้องโอไปปะทะเป้าหมายเคียมรันเนี่ยอันนี้เป็นสูตรสำเร็จที่ทางน้องโอเนี่ยจะต้องหากรรมวิธีเอาให้ได้เองนะในวันชกนะครับถ้าเกิดเคียมรันเนี่ยเขารันเกียร์ถอยเกียร์ อาร์ ขึ้นมาเนี่ยอันนี้ยากแน่นอนเลยครับยากยิ่งขึ้นเลย เพราะสเต็ปเท้าเคียมรันเนี่ยโคตรไวนะครับเร็วเป็นลิงลพบุรีเลย ทำให้สิ่งที่ผมคาดเดานะครับใครๆก็คาดเดาแหละผมว่าน้องโอเนี่ยน่าจะมีการประเดิมของดีของตนเองไปก่อนนะครับนั่นก็คือการเตะล่างเตะเจาะยางอันลือลั่นของเขานั่นเองอันนี้คาดว่าต้องมีการเตะหนักๆเพื่อเป็นการสกัดกั้นการเคลื่อนไหวของเคียมรันแน่ๆน้องโอต้องมีแน่นอนน่ะ ผมคิดอยู่ว่าอยู่ที่เคียมรันมากกว่านะว่าในไฟนั้นที่จะถึงเนี่ย พอเป้งระฆังดังขึ้นมายกหนึ่งเนี่ยไฟนี้ของเขาเนี่ยเคียมรันมันจะเป็นโหมดไหนมันจะเป็นโหมดเกียร์อาร์ถอยหลังหรือว่าจะเป็นโหมดเดินเข้าใส่แบบมีใจปิดเกมแบบไฟเจอเสือแบล็ก ถ้าเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับเคียมรันชกไฟที่แล้วเจอกับทางเสือแบล็กเนี่ย เคียมรันเขาเลือกเดินเข้าหานะครับเพราะว่าเขารู้ว่าเสือแบล็กนั้นน่าจะเกรงเขาเพราะว่าเคยแพ้น็อกมาแล้วดังนั้นการเดินขู่กดดันเข้าหาเนี่ยจึงเป็นแผนการชกของเขาในไฟที่แล้ว แต่ไฟที่จะเจอกับน้องโอเนี่ยผมขอคาดเดานะอาจจะผิดก็ได้ผมว่าช่วงยกแรกๆอ่ะอาจจะยกหนึ่งหรือว่าต้นยกสองเนี่ยเคียมรันอาจจะยังไม่กล้าเปิดโหมดเดินเข้าใส่แน่นอนเพราะอาจจะต้องเกรงกลัวยี่ห้อเตะเจาะยางอันหนักหน่วงของน้องโอบ้างแหละ เคียมรันน่าจะเลือกเกียร์ อา นะครับก็คือถอยไปโฉบไปมาแล้วก็รอจังหวะทำให้น้องโอเนี่ยเพลี่ยงพล้ำก่อนที่จะเปลี่ยนมากระหน่ำปิดเกม ก็ดูอย่างไฟที่เจออวตารได้นะพอเคียมรันเนี่ยถอยไปโฉบไปเก็บคะแนนไปเนี่ยพอสบโอกาสเนี่ยก็เป็นโหมดฝ่ายรุกฉวยโอกาสจากคู่ต่อสู้ที่พลาดนะครับแล้วก็เขาก็ทำได้ไวนะแล้วก็เอานับแปดจากอวตารได้ ส่วนสไตล์เกียร์ อา เนี่ยเป็นเกมการชกแบบ save ตัวเองไปด้วยแล้วก็เป็นการประเมินแล้วนะว่าถึงถอยแต่ว่าคนที่เดินเข้ามาทำเข้ามาหาเขาเนี่ยจะต้องเดินเข้ามาโดนจนทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วก็ต้องบาดเจ็บมากกว่าผมว่าเคียมรันเนี่ยมันอ่านขาดนะว่านักมวยแต่ละไฟที่เขาเจอเนี่ยว่าคนนี้นะคนนั้นนะ เขาจะยอมให้ใครเดินเข้ามาหาแล้วเขาก็เป็นฝ่ายถอยเอาถอยตั้งรับแต่ว่าทำได้มากกว่ายิงหมัดสร้างความบาดเจ็บให้คู่ต่อสู้ได้มากกว่าหมดสามยกก็ชนะคะแนนไปแบบชัวร์ๆสบายๆพลากุ้งรัสเซียประเมินมาแบบนี้อยู่แล้วแน่นอน ดังนั้นเกมการชกกับน้องโอเนี่ยผมอยากจะจับตาดูมากกว่านะว่าเคียมรันน่าจะมาโหมดไหนก่อน ถ้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยใส่เกียร์ อา เนี่ยตามที่ผมเล่ามาเนี่ยผมว่าเขาคงวางแผนแบบไม่ชกประมาทแล้วก็มั่นใจว่าชนะแน่ก็คงจะถอยดักทำไปเรื่อยนะครับตอดเล็กตอดน้อยสร้างความบอบช้ำให้น้องโอแต่ถ้าเกิดสบโอกาสขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นบุกทันทีนะครับถ้าเกิดเจอวินาทีทอง ส่วนด้านน้องโอบ้างนะผมประเมินว่าเตะล่างเตะเจาะยางเนี่ยมันต้องมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับมันต้องมีเน้นๆเลยอ่ะต้องเอาหนักๆเอาให้อยู่ พี่โอจะหยุดน้องเคียมได้เนี่ยก็ต้องล่อระบบขับเคลื่อนของน้องเคียมก่อนน่ะน่าจะมีแผนที่ต้องจัดหนักไปที่ขาอยู่แล้วแหละแต่ระยะเตะขาน้องเคียมที่น้องโอจะทำได้เนี่ยมันก็ต้องอยู่ในระยะหมัดของเขาเช่นกันอันนี้คือโคตรอันตรายเลยนะครับน้องโอก็ประเมินสภาพร่างกายอายุตัวเองเข้าไปด้วยนะครับพอสอนี้แล้วตามวัยเนี่ยเจอพลังหมัดระดับเคียมรันเนี่ยจะเอาอะไรไปทนทานได้มากมายเหมือนสมัยหนุ่มแน่นเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้ ก็คงต้องมีการประเมินแล้วก็ต้องยอมรับว่าพลังหมัดของเคียมรันเนี่ยรวมถึงความไวความแม่นยำเนี่ยอยู่ในระดับท็อปของรุ่นไปแล้ว หมัดของเคียมรันเนี่ยคมไวแม่นมีความหนักมีความอันตรายนะครับมวยหมัดเนี่ยไม่ถูกกับน้องโออย่างจังนะวินาทีนี้ตอนนี้สภาพปัจจุบันเลยความเทพของเคียมรันตอนนี้นะครับอาจจะเหลือแค่มงไม่ลงหัวเข็มขัดไม่พลาดบาทเท่านั้น รอแค่วันเวลาเท่านั้นที่จะเป็นแชมป์ก็อาจจะเป็นไปได้ถ้ามุมมองของการที่ว่าดูฝีมือเขาตอนนี้เนี่ยเออแม่งเก่งจริงยอมรับเลย กรณีสมมุติเคียมรันชนะน้องโอนะครับเคียมรันน่าจะขึ้นมากินตำแหน่งน้องโอได้แน่นอน ไม่ว่าถึงตอนนั้นนะน้องโอนั้นจะอยู่รองอันดับหนึ่งหรือรองอันดับสองเนี่ยถ้าเคียมรันชนะนะครับก็ต้องขึ้นมากินอันดับขึ้นมาเหนือกว่าน้องโอแน่นอนก็จะเป็นตามแบบที่แอดมินเคยพยายามอธิบายไปแล้วนะครับในการจัดอันดับ ranking ของศึกวานที่มีการกินตำแหน่งกันได้ เอาล่ะสำหรับวันนี้นะครับก็คงมาบิ้วอารมณ์แล้วก็คาดคะเนกันตามนี้ไปก่อนก็นับวันรอกันได้เลยนะครับยี่สิบเจ็ดกันยายนต้องมีสักคนหนึ่งที่แหลกกันไปข้างนึงอ่ะ จะมีคนนึงขาเป๋ยางแตกหรือว่าจะมีอีกคนนึงโดนน็อก แฟนมวยก็จับตารอดูกันได้เลย สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ